ดู ปีนขึ้นไปบนนู้น เอาดอกแม่มาเล่นนะ เอาดอกมาเล่นดูด้วยเนี่ย ดู ดอกในกระในกระตะกร้านั่นนะ ขึ้นไปนะปีนขึ้นไปนะ แล้วก็เอาลงมาเล่น ให้ขนาดไหน เลือกเอาดอกสีส้มด้วยนะ อ่า เอาสีส้มเหมือนเสื้อตัวเหมือนสร้อยคอตัวเองเลย แหม เดี๋ยวหมดแรงก็นอนหลับแล้วนะ โอเลี้ยงอ่ะ ใครเล่นกันข้างบน แม่โบไปดูดิลูกชายเล่นน่ะ หนูนี่น่ะ แม่โบไปดูด้วยน่ะแม่โบ แม่โบ ดูด้วยน่ะ อ่ะใคร อะไรกันน่ะ เล่นดอกไม้ครับ เลี้ยงเอาดอกสีเหลืองสีส้มเหมือนคอเลย เหมือนกับสร้อยเลย เหมือนสร้อยคอเลย แม่โบ แม่โบ ดูลูกชายหนูสิน่ะ น่ะ เลือกเอาดอกสีส้มด้วย อ่ะ อ่ะดอก โซนนะเนี่ยเด็กคนนี้มันโซนนะเนี่ย ไหนดูสิ เด็กคนนี้มันโซนนะเนี่ย โอเลี้ยงเนี่ยมันโซนนะเนี่ยเอาสีส้มมาด้วย เอาดอกสีส้มเลยเหรอลูก อืม แม่โบดูดิลูกชายอ่ะ อืม น่ะดอกอยู่ในตะกร้านี่แท้ๆเนี่ยเอาลงมาเล่นได้เนี่ย เอ๊ะนะ เอ๊ะทำไมเก่งจังเลยเนี่ยแล้วเอาสีอ่ะสีเหมือนเหมือนใส่ช่วยตัวเองเลยเนี่ยสีส้มมาเนี่ย นะ เอาสีส้มมาเล่นนั่นแหละสีส้มนั่นเนี่ยลูก โอเลี้ยงเอาสีส้มมาลูกอืม